สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่า mxopc ครับ แล้ววิธีการเชื่อมต่อ กดคลิกขวาที่หน้าจอว่างครับ แล้วก็กดสร้างกลุ่มใหม่ครับ แล้วก็ทำการตั้งค่า สามารถตั้งค่าตามแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนี้ก็กดคลิกขวาครับ แล้วก็กด new เนี่ยครับคลิกขวาที่พื้นที่ว่างแล้วกด new data tag ครับ แล้วก็ตั้งตามนี้เลยครับ หลังจากที่เข้ามาใน Factory ครับ อันนี้คือขั้นตอนวิธีการเชื่อมต่อ mxopc ครับ ตรงนี้ก็คือการตั้งอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ใน Factory ให้ตรงกับ Label ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็มาเช็คดูใน จี เอ็กซ์ Work สาม ครับว่า Global ที่ตั้งเอาไว้มันตรงหรือเปล่าครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมคร่าวๆครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โปรแกรม Factory กันเลยนะครับ ทำการกด เอฟ สี่ แล้วกด Simu ได้เลยนะครับ เมื่อซิมเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ จะขึ้นรันสีเขียวทั้งสองอัน ถ้าขึ้นกู๊ดแบบนี้แสดงว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เมื่อทำการกดปุ่ม Start นะครับ สายพาน Roller Conveyor จะลำเลียงกล่องครับ ไปถึงเซ็นเซอร์ เมื่อถึงเซ็นเซอร์ สายพานก็จะหยุดนะครับ จึงจบการทำงานของระบบนี้ครับ